สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา
นะ ก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับ นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ ก็ นะใครที่ต้องการดูดวงก็นัดเป็นแบบส่วนตัวนะครับนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันดูตามเวลาที่ตรงกันนะ
อืม
อืมนะ
อุ้ยติดกระดุมกระดุม
นะ
มีกระดุมอยู่ข้างหลังว่ะ เนี่ยใส่ตัวนี้ที่ไรมันชอบติดกระดุมตลอด
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีแร คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์
เป็นอะไรมากไหมคะ
ก็นี่ไงก็ไง
เป็นอะไรมากไหมเป็นอะไรมากไหม
อ่าก็ประกาศแล้วไง
เสียงเสียงขนาดนั้น
อืม
เออ หมดแรง เอาใหม่ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว เชเรน คำถาม ถามกันเข้ามาได้
เพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ นะ ก็ถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะสำหรับในรายการที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรอบนี้ เร็วแซ่ เร็ว กดแชร์ออกไปแซ่
โอ้ยเริ่มแสบจมูกแล้วอ่ะ
ปิดไอ้นี่ไปเลยเอามา รีโมทกด
ฮ่า
อืม
ท็อปร้อนมาก
ไม่เท่าไหร่
ถ้าไม่เปิดแอร์
ไม่เท่าไหร่
เวลาทำไลฟ์สดแล้วไม่เปิดแอร์เป็นไง
ก็ระอุเหมือนกันถ้าแดดถ้าแดดนั่นไอ้นี่จริงๆ
แล้วแล้ว แล้ววันไหนวันไหน ที่ร้อนก็บอกแล้วกันนะ
ถ้า ถ้าฤดูหนาวอ่ะเราเราไม่ระอุแต่ถ้า
ไม่ที่ผ่านมาวันสองวันเนี้ยที่โอปิดอะ
มันมันก็ไม่ร้อนเพราะว่ามันมันมันในนี่มันใกล้จะเย็นเวลานี้
ร้อนไหม ร้อน
นะกดแชร์ออกไปครับนะเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่น คำถามค่ะ
ก็รายการของเราในรอบนี้
จริงๆเราเวลาเราแชร์เข้ากลุ่มหมอดูอะไรอย่างเงี้ยกลุ่ม โหราศาสตร์ต่างๆอะนะ
อืม
ที่เขาให้แชร์ไลฟ์สดได้เนี่ย เราแชร์เข้าไปเยอะๆเนี่ยเขาน่าจะดีใจเนาะ ว่าเออมีคนแชร์ให้เขา
เราเราดูแค่สามวันนะครับนะอืม นะเราดูแค่สามวันนะครับ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น
เก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถามแชร์เข้านี้ได้ปะ
ไหน
นี่นน่ะ
แชร์ไปสิ อยากแชร์เออลองแชร์เข้าไป
ได้เหรอ
นะ นะ ใครเขามีปัญหาเราก็ออกแค่นั้นง่ายสุดไม่ยาก อืม นะเรื่องจริงครับนะ ผมอะแชร์ไปไหนใครเขาใครเขาบล็อกแชร์เขาแปลว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ในกลุ่มแล้วก็ออกง่ายไม่ยากอะมาสองคนแล้วเหรอ อืม อ่ะโมนะ จะได้ทำงาน นะสังกัดอบจนนทบุรีไหมคะผมดูแค่สามวันนี้นะอืมดูดูว่าคุณจะได้ทำไหมหรือไม่ได้ทำเอาว่าตามหน้าไพ่ มีโอกาสได้ทำถ้าคุณมีเส้นข้างในหรือคุณมีญาติทำงานนะ คุณมีโอกาสเมื่อมีเส้นนะ
แต่อันนี้ได้โดยที่ว่าพอสามารถก็ได้นะ
อืม นะนะ
แชร์แล้วไหน ไปไหนละ โมแชร์แล้วได้ทำงานสังกัดเนี่ยได้แน่นอนค่ะภายในสามวันนี้ไพ่ขึ้นละ
อืม
แชร์แล้วค่ะดิวยี่สิบสามแฟนเก่าชื่อทีมทักมาต้องการอะไรเรื่องเงินหรือเปล่าคะ เหมือนเขาแค่ทำให้คุณอึดอัดเท่านั้นเองอะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ เกี่ยวไหม
อืม อืมก็อึดอัดอ่ะคุณเขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแต่ถ้าว่าถามว่าเรื่องเงินไหมเขาก็คงรัดตัวเงินเขาคงรัดตัวน่าดูเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ใบนี้จริงๆนะ ถ้าตีความเรื่องเงินนะคือมันมีอุปสรรคเต็มไปหมด
คือเขาถามว่าถามว่าที่เขาติดต่อมาในเรื่องเงินหรือเปล่าที่ต้องการ
อืมในความรู้สึกของผมว่าคุณอึดอัดแล้วก็คุณมันเหมือนกับเขาเคยทำให้คุณอึดอัดเรื่องเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณเคยอึดอัดมันเลยเป็นความรู้สึกตรงนี้อืม
ชิชาบอกแม่นมากค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ เป็นผู้อ่านไพ่อย่างสายตรงสูงสุดพิเศษ
อาจารย์เขาอ่านไงว่าเธอมีเส้นได้ แต่อาจารย์โอว่าได้ภายในสามวันนี้แหละได้ได้ด้วยตัวเองก็ได้
อืม ในความรู้สึกของผมว่าไพ่ใบนั้นนะมันเหมือนว่ามีคนในครอบครัวหรือญาติพาไปสมัคร
อืม
แล้วคนในครอบครัวหรือญาติเนี่ย พาเข้าไปข้างในห้องใหญ่ ห้องใหญ่ก็รับเลย มันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ จากหน้าไพ่ผู้เป็นประธานนะซึ่งมีอาจารย์โอเป็นประธานอีกแล้ว
มาแล้วค่ะ
ยาวมาก
โปรดโปรดยี่สิบเอ็ดอยากรู้ พ่อนครปฐมเหรอ
อืม
อยากให้เราท่านอยากให้เรากลับไปหาท่านมากไหมครับผมจะได้กลับไปหาท่านเร็วๆนี้ไหม
เอาเป็นว่าจะได้กลับไหม
พ่อนครปฐมเหรอ
อืม เอาเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าเจ้าจะได้กลับไปไหมนะเอาตามนี้นะ มันอยู่ที่ตัวเจ้าเลือกว่าเจ้าจะไปหรือไม่ไปมันอยู่ที่ตัวเจ้าหมดเลย
แต่ว่าถ้าเขาถามว่าท่านอยากให้เรากลับไปหาท่านมากไหม ผมจะได้กลับไปหาท่านเร็วๆนี้ไหม
ผมดูแค่ว่าอยู่ที่ตัวคุณ
นี่สองคำถามสามคำถามแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวี่ยงไปผมตอบแค่เพียงว่าอยู่ที่คุณตัดสินใจเวี่ยงไปที่คำเวี่ยงไปที่คำตอบเดียวแค่นี้อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจเท่านั้นเอง
แชร์เก้าครั้งใช่ไหมคะอ้อม
ใช่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ห้าสิบสี่แฟนห้าสิบห้าคุณอ้อมห้าสิบสี่นะคะแฟนห้าสิบห้าแฟนคนไกลชื่อลีรักคิดถึงเราไหมคะจะมาหาเราไหมคะคิดถึงเราไหมคะจะมาหาเราไหมคะ
อืม เอาเป็นว่าจะมาหาไหม
ให้เขาให้เขาไปถามใหม่ไหม
เอาตาอาจารย์ว่า
เพราะว่าเพราะว่าคือคือคุณจะเอาคำว่าเอ่อเอาเอาคำถามว่าลีรักรักคิดถึงเราไหมหนึ่งคำถามแล้วนะสองคือจะมาหาเราไหมอันนี้มันสองคำถามนะคะ
อืมอืมอืม
อาจารย์ก็งงไม่รู้จะตอบคำถามมาดีงงตั้งแต่อันนครปฐมแล้วอาจารย์ท็อปต้อง
ผมตีความไปแล้วว่าคุณไปตัดสินใจเอานะโยนกลับไปง่ายสุดนะอยากจะไปก็ไปไม่อยากไปก็อยู่แค่นั้นเองเพราะไพ่มันคือทำ
นะ ไม่เขาถามว่าท่านอยากให้เรากลับไปหาท่านมากไหมถ้าเขาจะได้กลับไป
ไพ่มันทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วได้ลงนรกไพ่มันเป็นอย่างนั้นน่ะอืมเพราะฉะนั้น
โอ้โอ้ว่าเขาท่านอยากให้กลับไปเพราะว่าท่านเป่าแต่แล้ว
อืม
อืมแล้วก็ผมจะได้กลับไปหาท่านเร็วๆนี้ไหมมันอีกคำถามหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็
ผมเลยโยนไปที่คุณตัดสินใจเอา
เออ
เออ
มิ้นงานที่สอบติดไปภายในปีนี้เขาจะเรียกถึงหนูไหมคะดูดูสามวัน
ดูแค่สามวันนี้นะดูซิว่ามันดีไหม
ดูสามวันติดไหม
มีโอกาสเรียกนะไพ่มันออกมานะ อืม มีโอกาสเรียกนะ สามวันนี้นะ อืม
เกลยี่สิบสองคนคุยชื่อปันคิดกับหนูยังไงคะ คนคุยชื่อปันคิดกับหนูยังไงคะ
ใครไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ คิดว่าเราอะเลี้ยงดูเขาได้ไพ่บอกเราอะ
ไพ่เขาคิดว่าคุณต้องต้องคบคนรวยอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่กดถ้าไม่มีผู้แชร์ผมขอถือว่าสละสิทธิ์นะครับ นะ
วันเดือนปีเกิดไม่ต้องนะคะ
ถ้าไม่มีผู้
ดูไพ่ยิปซีค่ะ
ไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ
ให้ให้อายุเท่าไหร่ก็ดีนะ
อืม
กดและแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอายุด้วยนะคะ
อืม
คุณมาแชร์ก่อนนะคะผมอยู่กับแม่ครับต่างจังหวัดเขามีปัญหากันครับอ่าอะไรอ่ะ ต้องย้อนกลับไปดูโปรด เราไม่รู้หรอกนะอันนี้มันดูแค่คำถามแบบ คำถามเดียวอะค่ะอย่าแบบเล่าเรื่องอะไรเยอะแยะคือแบบถ้าอย่างเงี้ยควรมาดูส่วนตัวนะ
อืม มันคำถามเดียวมัน
ทักแชทมาได้ ทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะดูส่วนตัวได้เมาเป็นนาทีไปเลยถามไม่อั้นในระยะเวลาเท่าไหร่สิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่แน่ใจนะ ว่าแบบว่าเออเรื่องมันเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกค่ะถึงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ดูรู้ให้ละเอียดเนี่ยมาดูส่วนตัวดีกว่านะคะ ถึงไหนแล้วอ่ะ อ้อมแฟนชื่อลีถามยัง
ก็ถ้าไม่มีผู้แชร์ก็ไม่รู้จะไปตอบยังไง
แฟนชื่อลีถามไปยังเดือนหน้าเขาจะติดต่อเรามาหาเราไหมเนี่ยอ้อมเนี่ย เนี่ยแชร์แล้วเนี่ยเราก็มามาร์ทเนี่ยเรื่องงานครับไม่แชร์เนี่ย
อืม
โอ้จะต้องทำยังไงจมูกมันถึงจะไม่เป็นอะไร
ยังไม่ตอบอ่ะ อ้อม แฟนชื่อดีเดือนหน้าเขาจะติดต่อมาหาเราไหมผมดูแค่สามวันนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคันกันนิฐาคณิษฐาชัย คณิษฐาคณิษฐา
คือเราไม่ได้ตอบถึงเดือนหน้าเราตอบแค่สามวันนี้
ชะอ้อมแฟนชื่อลีเดือนหน้าเขาจะติดต่อเรามาหาเราไหม
ดูแค่สามวันนี้นะ
เขาจะเอาติดต่อหรือมาหาล่ะ มันมีสองคำถามอ่ะ
อืมนะ นะ ให้อาจารย์โอจะไป
คุณคุณจะให้เราตอบว่าเขาจะติดต่อเรามาหรือว่ามาหาเราไหม เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าสองคำถามอาจารย์ไม่ตอบตอบแค่คำถามเดียวเท่านั้นค่ะ ไมค์ภายในปีนี้มีโอกาสสอบบรรจุข้าราชการติดไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้ครับนะคุณต้องมีผู้ใหญ่ช่วยถ้าคุณอยากจะติดอ่ะสามวันนี้อ่ะ
หรือไม่ก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายนะคะ เป็นพระอะไรก็ได้ มาร์ชยี่สิบสองเรื่องงานครับแชร์แล้ว
คุณบอกว่าคุณจะไปสมัครหรือคุณจะไปไปทำงานหรือจะโยกย้ายหรือยังไงคุณไม่บอกอะไรมาเลยอ่ะคุณให้โจทย์แค่นี้
เนี่ยมาร์ชเรื่องงานครับ
งั้นโยนไปเลยครับนะเพราะถือว่าคำถามไม่ละเอียดครับนะโยนทิ้งไปเลยครับนะโบแฟนที่อยู่ไปด้วย
โบโบแฟนที่คบอยู่จะไปด้วยกันรอดไหมคะ
มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับเบื่อกันอ่ะอืมเอาว่าตรงๆนะสามวันนี้ คือคำถามอะคุณต้องตั้งให้ให้บอกว่าเออเนี่ยฉันจะได้งานนี้ไหมหรือว่าคุณถามเหมือนกับว่าเออเขาพอใจจะไอ้นี่สมมุติว่าหนู
เอ่อ จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไหมหรืออะไรไงหรือว่าอะไร
หรือจะย้ายงานไหมหรือว่าคุณจะได้ออกจากงานไหมหรือจะโดนเขาไล่ออกไหมนะคำถามให้มันชัดๆไปเลยนะไม่ใช่แบบถามวกไปวนมาวกไปวนมาเออ
แชร์ แชร์แล้วค่ะแพร
อืม
แฟนเขาจะคุยกับเราไหมคะวันนี้งอนกัน
อ่ะเอางี้นะวันนี้นะ
จะคุยจะคุยกันไหมเพราะงอนกันอยู่
อืมจะคุยกัน
แฟนเขาจะคุยกับเราไหมคะวันนี้เขางอน
ไม่มาคุยอะครับไม่คุยอะ
โอ้ยเขาเขาเขาคิดถึง
ไม่คุยอะ
พูดไม่ได้นะ
เอาไม่คุยซะดีกว่านะอืม
คำถามไหนก็ได้ค่ะ เอา
อืม
ให้ให้เราเลือกให้เหรอ
ไม่ข้างล่างเขาพิมพ์มาใหม่แล้ว
อ้อม แฟนชื่อลีจะติดต่อเรามาไหมคะ
ไม่ครับอืมแต่ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับไม่นะ คือใครถามอะไรวกวนวกวกถามวกไปวนมานะเออเอาดีๆสิครับนะดีๆนี้ในที่นี้หมายถึงว่า หนูจะได้ทำงานตรงนี้ไหมอ่ะอ่ะจะได้ทำหรือเปล่านะหนูจะได้แบบไอ้นี่ ไม่ต้องแบบกำหนดเวลาหรืออะไรผมดูแค่รายสามวันเอาเป็นว่าคำถามโดดๆมาเลยว่าเออเนี่ยแฟนหนูเนี่ย เขาเนี่ยจะกลับมาคุยกับหนูไหมเอาแค่นี้นะไม่ใช่แบบว่าเขารู้สึกยังไงเขาจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่แยกนะตั้งคำถามเดียวเลยว่าจะกลับมาคุยกันไหมเพราะถ้าไม่คุยกันมันก็ไม่รู้เรื่องเอาแค่นี้จะชัดเลย โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานนะติดต่อดูดวงกับประธานสูงสุดได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ อืม แล้วผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะ เวลาก็ได้หมดลงแล้ว เดี๋ยวไปก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันที่รายการยิปซีโอสิริกรครับนะ อีกหนึ่งนาทีข้างหน้า